โอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านในหนึ่งครั้งกับสุริการสวัสดีผมนายปริยูเกมที่มีชื่อว่า Used Car Tycoon นะผมเกมนี้เป็นเกมแบบน่าสนใจมากเลยทุกคนคือเกมมันจะเป็นประมาณว่าแบบคุณจะเป็นผู้ประกอบการคนหนึ่งที่แบบรับรถเก่ามาเว้ย แล้วก็ซ่อมรถเก่าแล้วก็ขายต่อโคตรเจ๋ง เดี๋ยวลองดูนี่มาถึงปุ๊บมันจะให้สร้างเครื่องซ่อม แล้วก็สร้างจุดทำสีรถใหม่ พอออกมาปุ๊บ ก็จะให้ลูกค้ามาซื้อเว้ยเกมมันน่าสนใจจัดผมจะเล่นให้พวกคุณดูกันละกันนะครับมา นี่สร้างจุดขายด้วย แล้วก็ เอารถมาวาง กดวาง ปึ๊บ ลูกค้ามาซื้อแล้ว พอลูกค้าเดินมาครับผมก็นี่ รถน่าสนใจดีนี่นะแบรนด์ใหม่ซะด้วย ตอนนี้คุณก็แค่กดที่คา เพื่อให้เขาจ่ายตังเรา กดตรงนี้ ได้เลย เขาจะวางตังทิ้งไว้เอาไม่ใช่อ๋อมันนี้ตังค์เขาเป็นติปไปเฉย จ่ายด้วยการ์ดได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค เมื่อเสร็จแล้วตอนนี้คือการเช็คบิลลูกค้านะผมเช็คบิลครับ เรียบร้อยได้ตังค์มา100แล้วลูกค้าก็รอรถนะครับ โอเค เมื่อลูกค้าไม่ยืนรอรถแล้วเราก็เอารถให้ลูกค้าไปเอาไปเลย ตังมารถไปเว้ย สุดยอด เกมประมาณนี้เอง ผมเจอในโฆษณาผมก็เลยมาลองเล่นดูน่าสนใจมากเลยทุกคน โอเค Grand Opening นะผมเปิดอย่างจริงจังแล้วถึงเวลาเริ่มเกมของเราแล้ว แล้วก็หลังจากที่เล่นไปสักพักหนึ่งทุกคนรถมันจะหมดครับมันมีรถในสต็อกแค่5คันเอง เนี่ยตอนนี้คือคนที่มารับรถก็คือเราหมดแล้วนะ ทำไงดีอะ เกมน่าจะบอกวิธีทำต่อนะครับแต่ไม่เป็นไรผมขอส่งรถให้หมดก่อนแล้วกันเอาให้แบบเกลี้ยงๆรับรถไปเลยครับนี่นี่นี่กดให้หมดเลยนี่ นี่เนี่ยนี่เนี่ย อันสุดท้ายแล้ว ส่งรถครับ โอเครถหมดแล้วครับ อ้าวรถหมดแล้วถ้างั้นเราก็ไปดูรถบรรทุกเร็ว รถบรรทุกเจ้ารถเก่ามาให้นะครับนี่รถเก่า รถเก่ามาแล้วไงต่อ ต้องการมันหรือเปล่ามีรถเก่าอยู่ โอเคแล้วรถเก่ามานะครับเราก็รับมา นี่เลยลงเก็บรถ เอามาแล้วก็เอาไปซ่อมนะครับซ่อมเสร็จก็เอามาเข้าวงจรนี่เหมือนเดิมโอเค แล้วพอได้รถแล้วรถมาส่งเต็มเลยทุกคนดูดิเราก็กดนี้ได้แล้วเอ๊ะรูปคนนี่คืออะไรอ่ะโอ้รับตังค์ ปลดล็อกคนมาช่วยขายนะผมใช้10เพชรไม่มีเพชรอ่ะ โอเคตอนนี้นะครับที่จอดรถควรทำที่จอดรถเพิ่มได้แล้วได้เลย รู้สึกว่าเกมนี้ภาษาไทยด้วยนะแต่ผมปรับไทยไม่ได้อะถ้าใครเล่นในโทรศัพท์ก็ลองปรับเป็นไทยดูนะครับ นี่เลย เชอรี่คิวคิวครับผมกดซ่อมซะ สแกนก่อน ประตูรถเสียฮะประตูรถแค่ต้องทำความสะอาดโดยการขัดถูก็พอ ตืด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  ใหม่เรียบร้อย โอเคทีนี้เราก็เอารถไปวางขายได้แล้วนะครับ ใช่ไหม นี่คืออะไรกดเล่นได้ด้วย นี่เหรออ๋อที่จอดที่2ครับผมเอารถมาวางปุ๊บ แล้วก็ขายรถได้2คันแล้วทีนี้ อันนี้คืออะไรรับเพชรฟรีขอบคุณครับ ตรงนี้ให้คนใช้500ในการ ให้ช่วยแบบลิสต์คนไปเหรอน่าสนใจ นี่ จ้างคนช่วยเก็บตังค์ครับ ลูกค้าเต็มเลย โหรถเต็มสต็อกไปหมดเลยเนี่ย ต้องเร่งมือทำแล้วเปล่า ไปครับไปครับ ต้องกดปลดรถออกด้วยนะครับไม่งั้นไม่ทัน อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อถ้าไปตังสร้างคานี่ได้กดสร้างเลย สามารถมอดรถได้เพื่อทำให้รถ ดีขึ้นนะผม แล้วก็ขายได้แพงขึ้นด้วย speed up รับเลย จาก100ราคากลายเป็น105 120 บาทครับเฮ้ยเจ๋ง เอาว่า เราจะรวยกันแล้ว รับตังค์ครับกิจกรรมเอ้ยวันนี้ quest บอกว่าให้สร้างที่พักให้ลูกค้า เอ้ยกดผิด เป็นเวล3แล้วครับตอนนี้ แล้วก็ปลดล็อกที่นั่งรอลูกค้าเผื่อแบบลูกค้าจะเมื่อย ส่วนตรงนี้จ้างคนมาส่งรถด้วยโอเค sales rep alert คืออะไรอะ ทำให้รถมาส่งไวขึ้นแต่ว่าต้องดูโฆษณานะไม่ดูแล้วกัน นี่เลย บอสตอนนี้ลูกค้าไม่ค่อยมาแล้วเรามาเพิ่มจำนวนลูกค้ากัน ให้คนไปเต้นหน้าเนี่ยหน้าอู่เราหนู น่ารักเลยเพื่อให้ลูกค้าเข้าเยอะขึ้นครับ เจ๋ง ตังละ1,400แล้วว่า เราอันนี้ก่อนจ้างเขาจะได้ทำให้นี่ไวขึ้นโหนม แล้วก็อันนี้อันไหนที่มันไม่ใช่เพชรอะจ้างหมดเลยอันนี้700ไม่พอ อันนี้คืออะไรอะใบอะไรวะ ใบอะไรไม่รู้ทุกคนผมกดไปก่อนแล้วกันมีตั้ง10ใบ ลูกค้ามาบานเลย รับเพชรครับ ไป unlock คนนี้อ๋อคนดูคอยจัดคิวครับ แล้วก็ไปซื้อ car stand อัปเกรดซะ รับตังค์ หารถใหม่ 4,500 เลยเหรอโหแพงจัง โห แต่บอกเลยว่า 4,500 แป๊บเดียวก็พอสำหรับผมอะอันนี้มีให้ซื้อด้วยเป็นเงินจริงเราไม่ใช้เงินจริงเล่นเกมนะครับ โหมีของอัปเกรดเต็มเลยอะเดี๋ยวค่อยอัพทีละอย่างแล้วกันเนาะ อันนี้คืออะไรอะ โอ้ จ้างคนมาคุมรถนี่ได้รถในสต็อกจะเยอะขึ้นนะผม เยี่ยมครับ อ๋อนี่คือแจกใบปลิว ถ้าแจกใบปลิวลูกค้าจะมาตามใบปลิวเยอะขึ้นกดสแปมได้เพื่อให้แบบลูกค้าได้รับใบปลิวเยอะๆ ถ้าเกิดสูตรไปเกิดอะไรขึ้นอ๋อสูตรไปให้ดู ad ได้เพื่อที่จะแบบ ไอ้นี่ครับผม รับเพชรครับไม่ดู ad ไม่ดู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  รับตังค์รับเพชรฟรี เท่าไหร่นะ 4,500 เลยเหรองั้นเจ๊เราผมก่อนนะ 4,500 มันแพงอะ ระหว่างนี้อัปเกรดอย่างอื่นรอได้ไหมอะ ระหว่างนี้เราก็ปั๊มตังไปนะครับเดี๋ยว 4,500 เมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะซื้อรถใหม่กัน ผมว่าผมอัปเกรดอันนี้ก่อนดีกว่าทุกคนมันล่อตาล่อใจมากเลยอ่ะมันอัปเกรดพวกนี้ได้ด้วยอ่ะผมขออัพเล่นได้ไหมอ่ะ ดูดิเนี่ยมันอัพแล้วเสร็จไวขึ้นนะผม กลายเวล4แล้วปลดล็อกของใหม่มา อัพเลยอันนี้คืออะไรกำแพง600เหรอตังค์ไม่พอว่ะ600เอาพอแล้วนี่ ทำเลยครับ ประตูเอ้ยกำแพง เวล5แล้วโอ้โหเวลขึ้นรัวๆเลยทุกคน มันได้เงินเยอะขึ้นหรือเปล่าเนี่ยมันได้เงินเยอะขึ้นเลยอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะแชร์ได้เพชรเหรองาเพชรฟรี2เพชรสุดยอดเลย อยากได้เม็ดนึงอ่ะเฮ้ยได้แล้วนี่เวล5แล้วเพชร10เม็ดแล้วครับผมสามารถจ้างคนมาขายรถได้แล้ว นี่คนนี้10เพชรเขาจะขายรถเราเองครับเยี่ยมไปเลยคนนี้ก็ทำอะไรอ่ะรปภ10,000เลยแพงจัง อันนี้ลูกค้าเรียกลูกค้าได้นะผมแต่ว่าใช้20เพชรเนี่ยอันนี้ใครอ่ะ ทางบริษัทของเราจะทำการโละรถเก่าทิ้งน่ะคุณสามารถเอารถเก่าไปทำอะไรได้นะโดยการดู ad เอ้ยดูครับดูถ้างั้นสนใจมากเรียบร้อยเรากด test ad เรียบร้อยแปลว่าได้รถใหม่เหรอไหนรถใหม่รถใหม่ผม อาจจะยังไม่ได้นะครับอาจจะแบบแค่มีให้แบบ เหมือนให้ซื้อเพิ่มเฉยๆอะไรอย่างนี้ แต่กดไปแล้ว แจกใบปลิวก่อน แล้วก็อัปเกรดหัวอัปเกรดของได้เพียบเลยอะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมอยากได้ตังค์ 4,500 ก่อนตอนนี้ผมอยากได้รถใหม่ รถคันใหม่อยู่กับคนนี้นะผม 4,500 เอ้าได้เลยนี่ ไม่เสียตังค์เหรออ๋อตังค์ไม่พอดูดิ ไปครับ ระหว่างนี้ก็ รอตังค์เรื่อยๆนะผม ให้รอนานมากเลยโทษไม่ได้ให้รอนานโทษทีทำอย่างอื่นอยู่เมื่อกี้ Sales rep alert ไม่คนนี้เขาเอารถไปรถละพันนะผมตอนนี้ เฮ้ พนักงานเหรอ อ๋อต้องจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อที่พนักงานเพิ่มนะครับทำงานเร็วขึ้น ต้องคอยกดเองคันแดงอ่ะอยากได้20เพชรจังเลยอ่ะอยากกดคันแดงรัวๆบ้างอ่ะจะได้รวยๆเนาะ ไหนดูสิ ตอนนี้ตังเรา 3,000 แล้วครับอีกแค่1,500เราก็จะได้แบบ รถคันใหม่ที่แบบขายแพงกว่าเดิมเว้ย ตอนนี้รอก่อนนะ จะมอดก็เสียดายตังค์อ่ะ แต่ถ้าเกิดมอดก็คือขายได้เยอะขึ้นนะครับ เหมือนรถออกไม่ทันเลยอ่ะ จริงเหรอเราต้องใช้อันนี้จริงๆเหรอ ลองดูอ่ะ โอเค เหมือนรถจะมาเร็วขึ้นนะครับเข้ารอบเร็วขึ้นด้วยให้แบบขายของได้เร็วขึ้นรับตังค์รัวๆลูกค้าอัดตรงนี้นานมากอ่ะรถมาทำไม่ทันทุกคน ตังค์ตอนนี้คือ 3,800 แล้วนะครับอีกนิดเดียวเอง เราก็ได้รถใหม่แล้วอีกไม่นานเกินรออีกไม่กี่อึดใจ ลูกค้าหมดอ่ะ อ๋อลูกค้าเพิ่มหน่อยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันแบบสร้างของทำอะไรได้ด้วยขยายเมืองด้วยแหละเดี๋ยวรอเลยเดี๋ยวรอเลยขยายแน่ไปไกลแน่ ไปแจกใบปลิวก่อนแจกใบปลิวก่อน แจกใบปลิว โอเคแล้วก็รอเข้ามากันนะครับ 4,000 นิดแล้ว 4,200 แล้ว 4,500 แล้วมาถึงเวลาซื้อรถแล้ว ป้าซื้อรถหน่อย มาแล้วครับรถ 4,500 ต้องไปซ่อมก่อนนะผม ตรวจสอบมีอะไรพังบ้างท่อไอเสียพัง ซ่อมท่อไอเสียครับใช้อะไรบ้างเนี่ย ดึง อึดตึ๊บตึ๊บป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 ึ๊บโอเค ทำความสะอาด แล้วก็ ต้องเชื่อม ท่อมันแตกอยู่ เรียบร้อย รถใหม่มาแล้วครับ ราคาขาย 1,200 อุ้ยแพงอยู่นะ 1,200 เลยเหรอ ถ้า 1,200 แล้วก็เราต้องเปลี่ยนจุดวางขายถูกไหม แล้วเปลี่ยนจุดวางขายยังไงนะ โอ้ยโอ้โหเว็บมันค้างครับผมรับตังค์รัวๆเลย วางรถเหรอเอาคันนี้ออก เอาคันนี้แทน list ว้าว จาก300มา 1,200 อะทุกคน นี่ โห 1,200 ครับรวยเลยอะ สบายแล้วผมสบายแล้ว เดี๋ยวรอคันต่อไปเลยครับ ต้องมอดคันนี้เหรอ ให้มอดคันไหนนะเอามอดคันนี้ โอเคให้มอดขึ้นเวล3ไม่ได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้จะขายทำไมแล้วอะในเมื่อผมมีคันอื่นที่ดีกว่าใช่ไหมใช่ไหม ถ้ามีรถที่ดีกว่าแล้วจะเอารถเก่าไปทำไมครับ เยี่ยม แต่ตอนนี้ก็ต้องกดเองอยู่ดีอะ <laughs> เศร้าอะเศร้าต้องกดเองเนี่ยแหละ โอ้ถ้าคนซื้อคันแรกๆเยอะก็รวยเลยครับคันละ 1,200 1,200 อะ เอาว่ะหนทางรวยอยู่ไม่ไกลครับ เก็บตังค์เลยเก็บตังค์เลย 1,200 มับให้ 1,200 ครับสุดแล้ว 1,200 อย่างนี้เราเอาอะไรอัปเกรดเลยครับ เพื่อให้ออกดีขึ้นนะผม นี่ โอ้ยขาดอีก1,000 ขาดรถคันเดียวครับโอ้โหเอาอ่ะใช้หน่วยเงินเป็นรถเรียบร้อยตอนนี้ รวยแล้วรวยแล้วรวยแล้ว แจกไปปิ้ว มาเลยมาเลยมาเลย เฮ้ยเขาบอกว่าเขาจะลดบริษัทอีกแล้วรออะไรล่ะครับไปรถคันใหม่ป้าแก 12,000 เลยทุกคน 12,000 เลยอ่ะซึ่งมันเยอะเกินไป ผมไม่ไหวถ้างั้นเดี๋ยวเราจะค่อยๆ เก็บตังค์นะครับเพื่อไปถอยรถใหม่กันนะครับ เราก็ปลดล็อกคันนี้ก่อน เรียบร้อยแล้วปะ ขึ้นเวลใหม่ยัง unlock waiter เหรอ ทำอะไรได้อะ บริกรอ๋อเสิร์ฟน้ำแขกครับแขกก็ได้ไม่ใจร้อน เฮ้ยดีจัง snack bar ผม 2,000 เรียบร้อย level up เวล 6แล้วครับ สนุกไหมเกมนี้เอาไป5 ดาว โอเค นี่คืออะไรอะรับตังฟรีอ่ะอ๋อ ขายขนมด้วยตอนนี้เฮ้ยเงิน 9,000 แล้วทุกคนเงินเร็วมากเลยนะโอ้แป๊บเดียวรถคันใหม่มาแหละงานเนี้ย นี่รถคันนี้ซูซูกิ 12,000 ครับอีกแป๊บเดียวรถคันใหม่มาแล้วทุกคนแต่ติดตามต่อ part หน้าแล้วกันสำหรับ part นี้เจอใหม่กับคลิปหน้าหน่อยขอบคุณทุกคนรับชมหน่อยลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับกดรูปข้างๆนะครับแล้วกดรูปถูกใจ1ทีนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ